ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการหนองแขมนิวจะพาท่านผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งกิจกรรมของสำนักงานเขตหนองแขมนะฮะโชคดีครับวันนี้ได้พบกับท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนประชาบำรุงนะฮะแล้วก็จะมาสอบถามท่านว่า วันนี้นะฮะท่านได้มีกิจกรรมอะไรบ้างที่กับ เด็กๆนะฮะ ซึ่ง ในปัจจุบันนะครับทางโรงเรียนก็มีจัดกิจกรรมต่างๆนานาหลายๆอย่างนะครับวันนี้นะครับก็ขอสอบถามท่านเลยนะครับก็ นะฮะ ขอสอบถามท่านเลยนะครับท่านผอนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าท่านผอชื่ออะไรครับ
นงนภัสอยู่เลิศค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
โรงเรียนเอ่อโรงเรียนประชาบำรุงนะคะ
ครับผมแล้ววันนี้มีกิจกรรมอย่างไรบ้างฮะ
เอ่อกิจกรรมที่เกี่ยวกับวันโรคเอดส์นะคะ คือตอนเช้าเนี่ย คณะครูนะคะ แล้วก็นักเรียนเฉพาะมัธยมเนี่ย ก็จะมาเรียงแถวหน้าโรงเรียน แจกเอ่อเอกสารที่สำคัญ แล้วก็ยืนรณรงค์นะคะ
ครับ
ด้วยป้ายรณรงค์นะคะ หน้าโรงเรียนของเรา เวลาที่ผู้ปกครองมาส่ง ผู้ปกครองก็จะเห็น แล้วก็จะได้รับเอกสาร แล้วก็ชื่นชมเด็กของเรา ในการเรื่องของการป้องกันรณรงค์เรื่องโรคเอดส์ค่ะ จากนั้นก็ หน้าเสาธงนะคะ หน้าเสาธงก็จะเป็นการให้ความรู้นะคะ
ครับ
แล้วก็ จะเป็นการมอบเกียรติบัตรที่กิจกรรมที่เด็กๆทำได้ชนะเลิศ รองชนะเลิศที่มีเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับวันเอดส์นะคะ ก็จะมีการวาดภาพนะคะ เป็นต้นพวกนี้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นการสื่อสาร เอ่อ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอนะคะสั้นๆ
ฮะ
เป็นการป้องกันโรคเอดส์นะคะ สั้นๆ นอกจากนี้จากที่โรงเรียนแล้ว เราก็ยังมีที่บ้านอีก เราจะให้เอกสารที่สำคัญเนี่ย แล้วก็ถุงยางอนามัยซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะไปแจกให้ผู้ปกครองให้เด็กเนี่ยไปขยายผลที่บ้านนะคะ
ครับ
ให้กับผู้ปกครองแล้วก็ให้กับเพื่อนบ้านได้รู้ความสำคัญเกี่ยวกับโรคเอดส์ รู้วิธีการป้องกัน แล้วก็ให้เด็กเนี่ยถ่ายรูปกลับย้อนกลับมาส่งกับคุณครูค่ะ เราจะจะเป็นการรณรงค์ได้หลายทางนะคะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะเราก็ยังไม่ให้เด็กออกไปเดิน เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ ก็จะประชาสัมพันธ์หน้าโรงเรียนเป็นแถวไปเลยนะคะ ให้ความรู้เด็กค่ะ แล้วก็กระจายไปถึงบ้านค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับผอ.โครงการกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยจะมีทุกปีไหมครับ
อ๋อ ต้องมีทุกปีค่ะ เพราะโรคเอดส์มันไม่หยุดนิ่งนะคะ ฉะนั้นก็เหมือนร่างกายคนเนี่ยต้องฝึกให้แข็งแรงอยู่เสมอ ฉะนั้นโรคเอดส์ก็เหมือนกัน เราก็ต้องต่อเนื่องทุกปี ทุกปีเลย ไม่ใช่เฉพาะเป็นปีวันโรคเอดส์นะคะ เราก็ยังมีการบูรณาการกับในวิชาสุขศึกษา พละศึกษา วิชาสังคม คือทุกวิชาการเนี่ย ทุกวิชากลุ่มสาระเนี่ยสามารถบูรณาการกันได้ ในเรื่องเกี่ยวกับโรคเอดส์ เพราะโรคเอดส์เนี่ยมันเป็น เอ่อ เรียกว่าภัยเงียบนะคะ แพร่เชื้อได้ถ้าเราไม่รู้จักป้องกันตัวเองนะคะ
ครับผม และเห็นกิจอีกกิจกรรมหนึ่ง เห็นมีกิจกรรมรณรงค์เกี่ยวกับฝุ่น สองจุดห้า เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ที่โรงเรียน
ค่ะ ฝุ่น สองจุดห้า นี่ก็คือเรารณรงค์ในเรื่องของ เอ่อ ช่วงบ่ายๆ
ฮะ
เราก็จะมี เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ น้ำฝอยอะนะคะ
ครับ
เปิดช่วงบ่ายๆ แล้วก็ให้เด็กเนี่ย เอ่อ ปิดแมส
ครับ
ที่ป้องกันฝุ่นด้วย
ครับ
แล้วก็พื้นเนี่ยเราก็ต้องล้างทำความสะอาดโดยคณะภารโรงนะคะ
ครับ
นักการของเราเนี่ยทำความสะอาด ห้องเฮิ่งเราทำความสะอาดนะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นเนี่ยมันมี ไม่ให้หมักหมมนะคะ
ครับผม
ส่วนออกไปนอกโรงเรียนเนี่ยเราก็จะรณรงค์เนี่ยให้เด็กเนี่ยแล้วผู้ปกครองเนี่ยสวมแมสนะคะ
ครับ
สวมแมส อันนี้คือป้องกันได้ ก็ได้เรียกว่าระยะระดับหนึ่งก็แต่ก็ยังดีเพื่อไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ย เอ่อ สูดเข้าฝุ่นเป็นพิษไปเยอะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็เห็นอีก
ต่อยไหม
มีฮะเห็นป้ายอีกอันหนึ่งก็คือโควิดครับเป็นยังไงบ้างฮะการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า เป็นไงบ้างที่โรงเรียนมีแนวทางยังไงฮะ
โควิดนี่เหมือนเดิม เหมือนเริ่มแรกก็คือจะมีจุดระยะห่าง
ครับ
สวมแมสนะคะ จากด้านหลัง
ครับ
เนี่ย
New normal
New Normal
ครับ
นะคะ ทุกอย่างเว้นระยะหมด
ครับ
นะคะ ครูก็สวม <coughs> สวมหน้ากาก แล้วก็ใส่เฟสชิลด์นะคะ ครูต้องทุกคนเลยนะคะ ป้องกันตัวเองโดยการสวมหน้ากาก ฉะนั้นพวกโรคอย่างเงี้ย จะสังเกตได้ว่าช่วงนี้เด็กไม่ค่อยเป็น เอ่อ ไข้หวัด เพราะว่าเราสวมแมส ที่ป้องกันโควิด อันนี้สำคัญมาก
ล้างมือ
ค่ะ ล้างมือนะคะ
ครับ
ถูกตามขั้นตอน
ครับ
นะคะ ทุกอย่าง เอ่อ เวลาไปไหนก็ต้องพกเจลไว้ด้วย
ครับผม
คือปิดแมส มือล้างบ่อยๆ
ครับ
ล้างเจลบ่อยๆ
ครับ
ค่ะ เราก็จะช่วยได้นะคะ
ครับผม
เว้นระยะห่าง นะคะ ห้ามใกล้ชิดกันมากเกิน หนึ่งเมตร
ครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะฮะวันนี้เราก็ได้รับความรู้จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนประชาบำรุงนะครับในพื้นที่ของสำนักงานเขตหนองแขมนะครับวันนี้นะครับเวลาก็หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเรามีกิจกรรมอะไรดีๆเราจะเสนอให้ ครั้งหน้านะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามใต้ภาพคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดี